สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Smart Gauge OBD นะครับ ราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้มีการรับประกันให้ สอง ปีนะครับ ชื่อรุ่นของเขานะครับ คือเกจ Max แซด เอฟ หนึ่ง นะครับ Smart Gauge เมนูภาษาไทยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่หลักพันกลางๆนะครับ มีการรับประกันให้ สอง ปีเต็มนะครับ วันนี้จะขอมารีวิวนะครับว่าสินค้านะครับ ตัวเกจจะทำอะไรได้บ้างนะครับ หน้าจอเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีความ smooth ไหม delay หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ลำดับแรกกล่องผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเขียนว่านะครับ Max นะครับ แซด เอฟ หนึ่ง ภาษาไทย Smart Gauge OBD บวก จี พี เอส นะครับ มี Slope Meter ด้วยนะครับ สามารถติดตั้งเองง่ายนะครับ ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ หน้าจอนะครับของตัวเกจนะครับ ก็จะเปลี่ยนค่าได้ประมาณนี้นะครับ หลายหน้าจอเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หน้าจอนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็คือเมนูของเขานะครับ เป็นภาษาไทยครับทำให้คนไทยใช้งานเข้าใจง่ายนะครับ ระบุชัดเจนที่หน้ากล่องนะครับ ว่าเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีการรับประกันให้ สอง ปีเต็มนะครับ ก็ใช้กันได้ ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเบื้องต้นนะครับ ว่าตัว แซด เอฟ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ สามารถทำอย่างอะไรได้บ้าง หน้าจอเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือตัวเกจนะครับ ตัวนี้เป็นแค่แบบนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อ่าเป็น แซด เอฟ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอคมชัดนะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการ เอ่อเปลี่ยนหน้าจอให้ดูก่อนนะครับ ว่าหน้าจอเกจเนี่ยมีหน้าจออย่างไรบ้างนะครับ ก็คือตัวเกจนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะมีปุ่มกดอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนแบบนี้นะครับ ก็มีอยู่ปุ่มเดียวเลยครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนหน้าจอให้เรากดปุ่มตัวนี้นะครับ กดลงไปแล้วปล่อยนะครับ ก็จะได้หน้าจอกราฟิก ใหม่ขึ้นมานะครับ กดลงไปผมกดเห็นไหมครับ อันนี้หน้าจอกราฟิกที่สองของเขานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอที่สามนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอที่สี่ แบบนี้นะครับ หน้าจอที่ห้านะครับ แบบนี้นะครับอ๋อหน้านี้ก็สวยนะครับ ตัวเลขใหญ่ชัดเจนนะครับ หน้าจอที่หกนะครับ จะเป็นหน้าวัด boost เทอร์โบนะครับ หน้าจอที่เจ็ดจะเป็นลักษณะ slope meter นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือการลาดเอียงของตัวรถนะครับ การขึ้นเขาลงเขานะครับ แบบนี้นะครับ หน้าจอที่เจ็ดเป็นค่ารวมแบบนี้เป็นกราฟิกนะครับ ตัวเลขแบบเข็มและ ดิจิตอลรวมกันอยู่แบบนี้นะครับ หน้าจอต่อไปนะครับ จะเป็นค่ารวมให้แบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นค่ารวมทั้งหมดนะครับ สิบสอง ค่านะครับ ในหน้าจอเดียวเลยแบบนี้นะครับ ค่าต่างๆ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ว่าเราจะเอาค่าอะไรมาวางนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นค่า พี เอ ดี นะครับ ก็คือค่าต่างๆของรถ ที่เกจจับ ได้จากตัวกล่อง อี ซี ยู ของรถว่าวัดอะไรได้บ้างนะครับอ่าเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะมีอัตราการ test ความเร็วให้ด้วยนะครับ ว่าศูนย์ถึงร้อยนะครับ ใช้เวลากี่วินาทีนะครับอ่ามีอัตราการทดสอบเบรกให้ด้วยนะครับ อ่าจะกลับมาหน้าจอเดิมแบบนี้นะครับ ตัวเกจจะ smooth นะครับ จะสังเกตนะครับ ตัวนี้เป็นวัดรอบนะครับ ไม่ delay นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองทำวัดรอบให้ดูนะครับ ว่า smooth ยังไงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเลขจะวิ่งนะครับ นะครับ ไม่หน่วงนะครับเห็นไหมครับ เมื่อถึงค่าเตือนนะครับ วัดรอบนะครับ ก็คือตั้งไว้ ห้าพัน นะครับ เกจก็จะกระพริบนะครับ เป็นไฟสีแดงบอกด้านข้างแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อวัดรอบไม่ถึงค่าที่เตือนไว้นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไฟตรงด้านข้างนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ว่าเราจะเอาสีอะไรนะครับ ที่เราชอบนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนสีทำอย่างไรนะครับ ก็ค่าต่างๆนะครับ ก็จะบอกในเรื่องของหม้อน้ำนะครับ วัดรอบนะครับ ความเร็วนะครับ จะขึ้นตรงนี้เดี๋ยวดูความเร็วนะครับ ผมจะขึ้นความเร็วให้นะครับ ความเร็วก็จะวิ่งอยู่ฝั่งขวาเห็นไหมครับ ขึ้นไปแล้วสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อถึงความเร็วค่าเตือนนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะเป็นสีแดงกับพริบนี้เหมือนกัน ผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับ เมื่อต่ำกว่าร้อยก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เห็นไหมครับ เมื่อถึงร้อยนะครับ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เกจก็บอกเตือนชัดเจนนะครับ มีไฟและเสียงให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเปลี่ยนสีด้านข้างนะครับ เมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ อย่างที่ผมเรียนถ้าเรากดปุ่มลงไปนะครับ แล้วปล่อยจะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอเกจแบบนี้นะครับ กดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากด ปุ่มแช่ไว้นะครับ สองวินาทีนะครับ กดค้างไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวเกจจะขึ้นเมนูให้มาเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเซตนะครับโดยการกดปุ่มด้านลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้เมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับ ก็ จะเลื่อนนะครับ หาเอาเมนูไปหาตัว ชื่อของเมนูเราก็จะหมุนนะครับ ตัวหมุนตัวนี้นะครับ หมุนไปทางขวานะครับ ก็คือตัวแถบสี่เหลี่ยมที่เลือกเมนูก็จะเลื่อนลงไปนะครับ ถ้าเราหมุนไปทางซ้ายนะครับ แบบนี้ก็จะขึ้นมานะใช้งานง่ายนะครับ ปุ่มเดียว control ทั้งหมดของตัวเกจนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวเปลี่ยนสีไฟ แอล อี ดี นะที่ผมบอกนะครับ จะสีไฟ แอล อี ดี คือตรงนี้นะครับ อันนี้คือสีที่สองนะครับ ถ้าเราหมุนนะครับ ถ้าเราหมุนให้กดลงไปก่อนนะครับ โทษทีครับ ถ้าเราหมุนมาเป็น step หนึ่งเห็นไหมครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ step สองเป็นสีน้ำเงินนะครับ step สามเป็นสีชมพูนะครับ step สี่เป็นสีเหลืองนะครับ step ห้าเป็นสีฟ้านะครับ step หกเป็นสีออกเทาๆนะครับ อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นได้เลยนะครับสำหรับเกจ แซด เอฟ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ลูกเล่นเยอะมากนะครับอ่าสีเขียวชอบสีเขียวก็ใช้สีเขียวนะครับ สีแดงก็มีนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ตัวนี้อ่าสมมติว่าเอาเป็นสี เขียวนะครับ เราก็จะกดออกมา โดยการกดปุ่มกลางแช่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ ให้เราเข้าไปเซตค่านะครับ เกี่ยวกับ การตั้งค่าเกจนะก็จะมีชุดระบบนะครับ มีหน้าพิเศษนะครับ มีชุดความเร็วนะครับ การปรับค่าต่างๆ เชื้อเพลิงที่ใช้นะครับ การเตือนนะครับ สามารถให้เกจเตือนได้เนี่ยครับ จะเตือน กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะเตือนวัดรอบเท่าไหร่นะครับ เตือนอุณหภูมิน้ำเท่าไหร่นะครับ เตือนอุณหภูมิน้ำมันเครื่องที่กี่องศานะครับ เตือน อี จี ที นะครับ คืออุณหภูมิท่อไอเสียที่เท่าไหร่นะครับ เตือนแรงดันน้ำมันเครื่องที่เท่าไหร่นะครับ เตือนแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง เตือนแรงดันไฟฟ้านะครับ ตั้งเตือนเวลาที่เราขับรถนะครับ ว่านานเท่าไหร่แล้วให้เกจเตือนอย่างเงี้ยครับ สามารถทำได้นะครับ ตัวเกจก็ ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกที่สำคัญเป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่าต่างๆ ดูได้ครบจบในตัวเดียวนะครับ แค่เรานำเกจตัวนี้นะครับ ไปหาตำแหน่งที่เราชอบนะครับ ที่รถวางเขาไว้นะครับ แล้วก็นำปลั๊ก OBD ของตัวเกจนะครับ ไปเสียบเข้าที่พอร์ต OBD ของรถนะครับ การเสียบปลั๊กในครั้งแรกนะครับ ทางร้านแนะนำให้สตาร์ทรถก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาปลั๊กของเกจ วัดนะครับ แซด เอฟ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ไปเสียบเข้าที่พอร์ต OBD ของรถนะครับ เพื่อให้การเชื่อมต่อได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ สมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ เกจตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ อยู่พันกลางๆเนี่ยนะครับ มีการรับประกันให้ สอง ปีเต็มนะครับ สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้รถนะครับ Honda City Hatchback นะครับ เทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ถ้าต้องการเกจที่เอาไปดูหม้อน้ำเตือนหม้อน้ำเตือนความเร็วเตือนวัดรอบนะครับ แนะนำตัวนี้นะครับ ตัว แซด เอฟ หนึ่ง ตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับกับรถ City Turbo Hatchback นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยในราคา ไม่ไม่ไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งนะครับ Smart Gauge นะครับ OBD รุ่น Max แซด เอฟ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ สามารถขับรถมาได้ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ ทางร้านเรามีบริการติดตั้งเก็บสายให้ฟรีด้วยประสบการณ์กว่า สิบ ปีนะครับ ที่เราทำเกจวัดรถยนต์มานะครับ หรือท่านใดที่อยู่ห่างไกลจากร้านเรานะครับ ก็สามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ที่เพจ Facebook ชื่อ OBD Shop นะครับ ได้เลยนะครับ ทางร้านจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD Shop นะครับ ขอขอจบรีวิวนะครับ เกจวัดรุ่น Max แซด เอฟ หนึ่ง ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ